สวัสดีค่ะ วันนี้เพลิน Channel มาเล่าเรื่องวิทยฐานะของครูกันนะคะ ข้อมูลจากสำนักงานกคศนะคะนำเสนอในรูปแบบอินโฟกราฟิกที่ดูง่าย สามารถที่จะทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ได้แบบสบายๆนะคะ ดูภาพการ์ตูนนะคะ แต่ว่าเป็นการสื่อสารที่อ่านแล้ว ในเชิงวิชาการถือว่าอ่านได้ง่ายทีเดียวนะคะ สำหรับข้อตกลงในการพัฒนางานของ วิทยาฐานะของคุณครูนะคะ PA เช่นเดียวกันกับผู้บริหารนะคะ ที่ได้เล่าให้ฟังผ่านไปเมื่อคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องวิทยาฐานะของผู้บริหารนะคะ อันนี้มาฟังวิทยาฐานะของครูกันบ้าง ข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement หรือว่า PA นะคะ เป็น ข้อตกลงการพัฒนางานของครูนะคะ ซึ่งครูจะทำข้อตกลงร่วมกันกับผู้อำนวยการสถานศึกษา แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ งานที่ครูทำปกตินี่แหละค่ะ เน้นดูที่บริบทจริง ไม่เน้นที่เอกสาร ไม่เน้นดูเอกสารนะคะ เป็นงานตามมาตรฐานตำแหน่ง แล้วก็มีภาระงานตามที่กคศกำหนด ซึ่งงานที่ครูทำเป็นปกติ ก็จะเป็นด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สำหรับในส่วนที่สอง เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สอดคล้องกับการทำงานของครูในชั้นเรียน เด็กและบริบทของโรงเรียนนะคะ ประเด็นที่ท้าทายตัวอย่างเช่น ครูสมศรีสอนชั้นป สาม พบว่าในชั้นเรียนมีเด็กไม่สามารถอ่านออกครึ่งห้องเลย ครูจะทำอย่างไรนะคะ ประเด็นที่ท้าทายของครูก็คือ ครูวิเคราะห์ปัญหานะคะ ว่าจะทำอย่างไรเพื่อแก้ไข แล้วก็ ต้องการเห็นอะไร การเปลี่ยนแปลงอะไร เช่นเด็กอ่านหนังสือออก นะคะ แล้วก็ดูจากอะไรว่าเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ดูพัฒนาการในการอ่านของ เด็กนักเรียน ที่เป็น ตัวอย่างนะคะ ว่าครูสมศรีน่ะสอนชั้นป สาม แล้วก็พบว่าในชั้นเรียนน่ะมีเด็กอ่าน ไม่สามารถอ่านออกได้ตั้งครึ่งห้องนะคะ ครูก็ไปวิเคราะห์ ว่าจะทำอย่างไรในการแก้ปัญหา เห็นแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยเพื่อให้เด็กอ่านออก แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างไรก็คือดูที่การพัฒนาการอ่านของนักเรียน ซึ่งประเด็นท้าทายต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังของครูแต่ละวิทยาฐานะด้วยนะคะ เช่น ครูชำนาญการสามารถแก้ปัญหาได้ ครูชำนาญการพิเศษสามารถริเริ่มพัฒนาและคิดสิ่งใหม่ได้ นี่คือการทำข้อตกลงในการพัฒนางานหรือว่า พี เอ ของครูนะคะ มีสองส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่งานที่ครูทำเป็นปกติ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นประเด็นที่ท้าทาย เราจะเริ่มทำ พี เอ เมื่อไหร่ ในการทำ พี เอ นะคะ เราจะเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ หนึ่ง ตุลาเนี่ยตั้งเป้าหมาย หนึ่ง ครั้งต่อปีงบประมาณ แล้วก็ใช้ พี เอ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินเลื่อนเงินเดือนได้เลยนะคะ ถึง สามสิบ กันยาเราก็จะส่งผล พี เอ ในระบบออนไลน์นะคะ ครบ หนึ่ง ปี ผู้บริหารและคณะกรรมการนอกจาก จากนอกโรงเรียนอีกสองคนก็จะมาประเมิน พี เอ ในระบบออนไลน์นะคะ ถ้าผ่าน พี เอ รอบครบ สาม รอบ ใช้เป็นคุณสมบัติในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะได้นะคะ สำหรับความรู้เกี่ยวกับวิทยฐานะข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ Performance Agreement สำหรับข้าราชการครูนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ท่านสามารถไปศึกษาความรู้ตรงนี้ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศนะคะ ความรู้ดีๆนี้ได้มาจากสำนักงานกคศขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ